เกิดเหตุสยดสยองที่บ้านพักหลังหนึ่งในซอยเพชรเกษม สี่สิบสี่ แขวงบางหว่า เขตภาษีเจริญ บ้านหลังนี้ไม่ใช่ของใครที่ไหน เป็นบ้านของเสี่ยโป้อานนท์ เน็ตไอดอลคนดังที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำขณะนี้ เรื่องสยองที่ว่าคือนายโมอายุ สามสิบแปด ปี เป็นชาวพม่า ทำงานเป็นคนงานเย็บผ้าที่อาศัยอยู่ในบ้านเสี่ยโป้ ที่เป็นอาคารพาณิชย์มีทั้งหมด สี่ ชั้น ได้สร้างเป็นที่ผลิตเสื้อสกรีน โดยเจ้าหน้าที่สน.ภาษีเจริญได้เข้าไปที่เกิดเหตุช่วง เก้าโมงเช้า ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พอเดินขึ้นไปชั้น สาม ก็พบร่างนายโมนอนจมกองเลือด สภาพไม่สวมเสื้อ ใส่แต่เพียงสรงสีน้ำเงิน พบมีดปอกผลไม้ขนาดเล็ก ด้ามสีเหลือง ปักอยู่ตรงไหปลาร้าฝั่งขวา ปักชนิดที่ว่ามิดด้าม เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบร่างกายเบื้องต้น พบว่านายโมได้ก่อเหตุใช้มีดแทงตัวเองกว่า สี่สิบ แผลทั่วตามร่างกาย โดยเฉพาะบริเวณคอกับหน้าท้อง ทำไมถึงบอกว่าก่อเหตุแทงตัวเอง เพราะเจ้าหน้าที่ได้ไปเปิดกล้องวงจรปิดภายในบ้านดู ก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ซึ่งตรงกับคำให้การของเพื่อนร่วมงานของนายโม เหตุการณ์เริ่มขึ้นเมื่อช่วงสี่ทุ่มวันที่ ยี่สิบหก มกราคม นายโมมีอาการพร่ำเพ้อ เรียกหาแม่ที่อยู่ที่พม่า พอช่วงตีหนึ่งนายโมก็ได้ไล่เพื่อนออกไป บอกเพื่อนว่าแม่กูไม่ชอบไม่ให้เข้าใกล้ เพื่อนก็ออกไป ก่อนมาพบตอนเช้าว่านายโมแทงตัวเองเสียชีวิตแล้ว เพื่อนนายโมบอกว่าก่อนหน้านี้นายโมเพิ่งจะเลิกเหล้าแบบหักดิบได้ สามถึงสี่ วัน อาจจะทำให้เกิดความเครียดหรือที่เรียกว่าลงแดงก็เป็นได้ โดยตัวเสี่ยโป้เจ้าของบ้านตอนนี้ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ คดีชวนเล่นพนันออนไลน์ และโดนศาลพิพากษาจำคุก ห้าสิบ ปี
อย่างงี้ไหม
ไม่มีค่ะ
อืมคือดูจากทรงและลักษณะเป็นปกติแต่แค่เมา
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมแล้ววันวันวันเกิดเหตุอะแกอยู่คนเดียวเหรอหรือว่ายังไง
ก็ ก็อยู่กับเพื่อน ๆ ด้วยแหละ แต่ว่าแกก็ทำงานอยู่นะ
อา
เมื่อวานก็
อืม
ทำงานอยู่ เสร็จแล้วก็ ก็คุยคนเดียวว่า แม่ พาแม่มาอยู่ในห้อง อ่า ก็ ก็ไหว้แม่อยู่ในห้องคนเดียว
ทั้งทั้งที่แม่
ไม่มีอยู่ แม่เสียไปแล้ว ก็เป็นอย่างนั้น
อ๋อ
ค่ะ แต่มีเพื่อน ๆ ก็ช่วยดูให้อยู่นะคะ
ค่ะ
ช่วยดูแลให้อยู่ว่า เออ เขา เขาเป็นอย่างงี้ใช่ไหม พวกเราก็เป็นระมัดระวังกับเขาอยู่ แต่เมื่อคืนเนี้ยใคร
อา
ๆ ก็นอนไปแล้วประมาณตี สอง ตี สาม อะ เขาก็นอนอยู่คนเดียวใช่ไหมคะ
อ๋อ อา
ก็เลยทำ ทำตัวเอง
ปกติใครนอนกับเขาไหมมีเพื่อนนอน
ไม่มี ๆ
เขานอนอยู่คนเดียว
ใช่
อืมคือเขากล้าทำตัวเองอย่างนั้นเลยเหรอพี่ก่อนหน้านี้มีเคยมีพฤติกรรมแบบจะทำตัวเองไหม
ไม่มีค่ะ
อืมแต่มีดนั่นเป็นมีดอะไรพี่
มีดอะไรอะ
มีดทำงาน
ใช่ครับ
อ๋อมีดตัดผ้า
ใช่ค่ะ
อืมคือเป็นของเขาอยู่แล้วเหรอหรือว่าเป็นของที่ทำงาน
เขาก็ไปหามาจากไหนก็ไม่รู้อะค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืมๆอันนี้ญาติคือที่นู่นติดต่อรับศพหรือยังพี่หรือเขารู้กันยังฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นก็ บ้านเขาก็ เขาก็ไม่เคยติดต่อกับบ้านเขามานานแล้ว ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบกว่าปีแล้ว
อา อา
เท่ากับว่าเขาก็อยู่กับเฮียโดยตลอดตั้งแต่เด็ก
อืม
ๆ นะคะ ก็เขาก็ไม่มีญาติพี่น้องก็มาหาเขาด้วยนะคะ
อืม
ไม่มีญาติพี่น้องมาหาเขา
อืม คือไม่มีความเครียดอะไร
ไม่มีเลยค่ะ
แล้วเขาเลิกเหล้าเพราะอะไร
มันมันกินกินเยอะเกินไปแล้วมันกินไม่ได้แล้วอ่ะมันไม่กินข้าวแล้วมันกินแต่เหล้าอย่างเดียว
อืม
กินอย่างเดียวแล้วก็แบบอ้วนแล้วก็มันมันมันกินต่อไม่ได้แล้วอ่ะมันก็เลยหยุดสักพักหนึ่งอ่ะ
สามสี่วันหรือกี่วันนะ
ใช่ สามสี่วันอะประมาณนั้นอะ
อืม
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ